สวัสดีครับ ผมเนี่ยพูดเรื่อง IP มาหลายเรื่องนะครับ และวันนี้เนี่ยก็มี IP อีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือสิทธิบัตร คืออะไร สิทธิบัตรก็คือเอกสารสิทธิ์ที่ทางรัฐออกให้นะครับให้กับเจ้าของนะครับในการที่จะคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์สูตร หรือว่ากรรมวิธีการผลิต หรือว่าพวกระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับในการที่จะให้สิทธิ์กับเจ้าของเนี่ยในการที่จะขายหรือว่านำเข้าหรือจะผลิตตามสิทธิบัตรนั้นๆนะครับซึ่งสิทธิบัตรเนี่ยจะให้ความคุ้มครองเฉพาะประเทศที่ทำการจดทะเบียนเท่านั้น ซึ่งถ้าเราอยากได้รับความคุ้มครองในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปจดสิทธิบัตรในประเทศนั้นด้วยสำหรับประเทศไทยนะครับเรามีสิทธิบัตรอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทนะครับประเภทที่ 1 นั่นก็คือสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับแน่นอนก็คุ้มครองสิ่งประดิษฐ์นะครับที่มีความ advance มีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น มีความใหม่ในระดับโลกนะครับซึ่งสิทธิบัตรการประดิษฐ์เนี่ยคุ้มครองสูงสุด 20 ปีรองลงมาก็คืออนุสิทธิบัตรนะครับอนุสิทธิบัตรเนี่ยก็คุ้มครองสิ่งประดิษฐ์เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามีความซับซ้อนอาจจะน้อยกว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับซึ่งหลักการพิจารณาเนี่ยก็จะง่ายกว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะครับมีระยะเวลาคุ้มครองสูงสุด 10 ปีนะครับและประเภทที่3นะครับก็คือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับก็จะคุ้มครองงานออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงภายนอกของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งจะไม่คุ้มครองไปถึงโครงสร้างการทำงานหรือว่ากลไกของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งสิทธิบัตรออกแบบเนี่ยคุ้มครองสูงสุด 10 ปีนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะใช้ข้อมูลสิทธิบัตรเนี่ยเป็นข้อมูลในเรื่องของการวิเคราะห์แนวโน้มเทคโนโลยีวิเคราะห์คู่แข่งได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าใครสนใจที่จะสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตรเนี่ยก็สามารถที่จะสืบค้นได้ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศไทย หรือกรมทรัพย์สินทางปัญญาในแต่ละประเทศสำหรับสิทธิบัตรในแต่ละประเทศได้เลยครับ